พระพุทธ คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เทพเจ้าเหล่าเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน มื้อนี้ผู้ข้านายจักรพันธ์เครือนำคำหรือว่าพระเอกหมอลำขวัญใจแฟนๆแม่นจักรพันธ์ลูกหลานพี่น้องบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นสายเลือดของเจ้าพ่อพญาแลมื้อนี้ลูกมาขอขมากรรม มาขอพรจากเทพเทวาคุณครูบาอาจารย์ ให้ปกปักรักษาคุ้มครองเบื้องแย่งผู้ข้านายจักรพันธ์เครือนำคำรวมไปถึงบริวารคณะหมอลำขวัญใจแฟนๆให้เบิ่งแย่งลูกเต่าซอยคำซอยสู้ดันคืนนี้มีสื่อมีเสียงขออาศัยไปบุญบารมีของทางพระเอกนนท์พระชัยนันท์นี่แหละให้ซอยเบิ่งซอยแย่งซอยคำซอยสู้ขึ้นซอยกันเด้อพระเอกนนท์กระไดคุณครูบาอาจารย์ของพระเอกนนท์ ขอลึกขึ้นครูบาอาจารย์ทางระเบียบวาทศิลป์ผู้ให้ซื่อให้เสียงคำว่าพระเอกขวัญใจแฟนๆคำว่าแม่นจักรพันธ์ในมือนี้จงซอยคำซอยคู่มือนี้ผู้ขามา ขอ ถวายเสียงให้เทียบไทยเทวาคุณครูบาอาจารย์ได้รับฟังและจงประทานความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยให้แก่ผู้ขาในจักรพันธ์เครือนำคำรวมไปถึงญาติพี่น้องที่มาร่วมในงานของพระเอกนนท์ในครั้งนี้จงร่ำรวยสู่ผู้สู่คนด้วยเถิน ขอเอากอลัมน์ของครูบาอาจารย์ทางบรรระเบียบวาทศิลป์เด้อมื้อนี้ สายพยมลมตาล ขันสำเนียงบ่หวาน พระคุณท่านอย่าเฝ้านาย เสียงนี้แม่ล้านสาย ของคุณยายแต่เขาเล้าย่องของละมุน ทนิ่งหาแต่ว่าบุญย้อนความคุณมาทับนอนตกอับละทมสวงย้อนห่วงน้ำอ้วนเนือง ว่าทำเสียจุนเกียงเสียงประโคมแฟนจม โอ้ยมันบ่แมนดอกยายผม หลานบ่เคยเลือนดื้อคือเบาแต่เรามา ยามยังนอนอยู่ล่ะแหล่งไงใจเหงา คว้าหาสาวบ่มีซ้อนบ่อนเฮือนบ่ทันเปื่อน อาศัยเพียนเพ ตั้งหวังนำคำยืน โตบ่มีเงินหมื่น สาวบ่มองแต่ทองก่อยคอยห่างวางวี บ่มีเงินเพิ่นว่าเก เมื่อเสน่ห์ความหักเคยอกหักจนยิงลวงลอกผมลงลิ้น ต่างกันยิ่งดีด้วยถ้วยชีวาตั้งต่อ หักกันอยู่แต่หากว่าบ่พอเดือน เขาเงินหนอเมื่อลอง ไปน้ำจอย ปล่อยพี่ชายเด้หนอ เอ้ย ให้นอน ละอาง ให้ได้จัก200 งานเด้อสาธุ เอาบัดนี้ฟังจากแม่พญานะครับของ หมอลำขวัญใจแฟนๆนั่นคือคุณเอกอุไรวันนะครับ
ให้เราโศกให้เราโศกให้มวยเราโศกให้เราโศก โศกแม่โศก
โอ้ยลูกแม่เอ้ย เว้าละมันแน่นะ บ่สบตาหอดพ่อแม่ พี่ตนใด พาเป็น จากคนเดิมผู้เอา คำเว้ากะเปลี่ยนไป พ่อกับแม่ คงหาอีกบ่ ได้ อย่าเพิ่นใส่ ไปทั้งเสียง บุญคุณเหลือขนานา กว่าเม็ดใจ หักหลายกิโล ขันขาดคนเป็นเสาอย่าง สิเพพังเมิดทาง ตามมาอ้างหอดมองเห็นแล้วสิไล แม่คือบุพการี คิดให้ดีเด้อ
มันดับ
สาธุสาธุสาธุ เว้าอันใดเกินอันใดขอพรอันใดก็ขอให้สมหวังดังใจคิดดังใจปรารถนาทุกคำอวยพรที่ขอจากณสถานที่แห่งนี้หรือว่ามนต์พิธีแห่งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุต่อไปก็จะเป็นการฟ้อนถวายนะครับที่ท่านเจ้าภาพได้จัดถวายแด่ครูบาอาจารย์จากร้านส้มตำยำแซ่บนะครับเป็นหมู่กันนะครับผม
ได้ อาจารย์ เป็นกำลังใจให้ได้ว่าเพื่อนได้มาเพิ่ม
เมื่อนี้ก็ถือว่าได้มาลำถวายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งความสวยความงามให้พี่น้องได้เบิ่งอัตลักษณ์หรือว่า ความงดงามของการลำถวายในครั้งนี้ครับ
จะป้าจะป้าไปกราบพูดไปกราบพูด เห็นว่าโศกเห็นว่าโศกถ้าโศกอีกแค่น้อยใช่อีกได้หนึ่งโศกหน่อยโพดทั้งมา เออดิ เอาอาจารย์พุทธโจกอีกโจกพัวพัว มันสั่นก่อนมันค่อยดับวันนี้ อ๋ออัน เคย นนเคยเห็นเพิ่นอยู่ได้แต่ว่าจำบ่ได้ผมก็จำได้เพราะถือแดดก็จำได้เมื่อกี้น้องจำบ่ได้ มันติดมันดับเนาะ เปิดเพลงให้เพิ่นไหมล่ะ
ใส่ละคนเปิดเพลง สำหรับ
ก็ได้เงินเห็นว่าพุ่นเห็นบ่
ท่านใดนะครับที่